ถ้าชีวิตของคุณตอนเนี้ยดีอยู่แล้วไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ถ้าคุณยังต้องการอะไรบางอย่างอย่างเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้น การงานที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือเรื่องใด ๆ ก็ตามในชีวิตที่คุณยังมีความปรารถนายังมีความต้องการอยู่ why not ไม่มีอะไรจะเสียที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ หมอเฟิร์นกล้า confirm กับคุณตรงนี้เลยว่าถ้าหมอเฟิร์นไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อน เราอาจจะยังไม่ได้เจอกัน แล้วในวันนี้หมอเฟิร์นอาจจะไม่ใช่คนแบบนี้ ไม่ใช่คนที่หน้าเด็กสุขภาพดี หน้าใสแบบนี้ เพราะจริงๆ แล้วการฝึกสมาธิเราไม่ได้ฝึกเพื่อให้ตัวเองเก่งสมาธิ แต่เราฝึกสมาธิเพื่อเก่งเรื่องชีวิตทุกด้านไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงานการเงินความสัมพันธ์ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจการทำสมาธิแบบวิทยาศาสตร์เหมือนที่หมอเฟิร์นทำอยู่ประจำ เป็นการฝึกสมาธิจากนักวิทยาศาสตร์ทางจิตระดับโลกอย่างโฮเซซิลวา เนื้อหาในนั้นมี สิบ กว่า อี พี ซึ่งคุณจะได้โบนัสทั้งคลื่นเสียง ดนตรีคลาสสิก ได้เคล็ดลับการมีหน้าเด็ก เคล็ดลับการชะลอวัยอายุยืน แล้วก็